สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับพลอยปฏิพัทธ์ออโต้นะคะ สำหรับวันนี้นะคะพลอยก็จะมารีวิวนะคะ เป็นรถนะคะ ครอบครัวนะคะ ลูกค้าท่านใดนะคะ ที่มองหารถครอบครัวเดินทางต่างจังหวัดนะคะ ขับสบายๆนะคะ ผ่อนสบายๆพลอยแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ สำหรับคันนี้นะคะจะเป็น TOYOTA INNOVA นะคะ เครื่อง 2000 ตัว V ปี 2015 นะคะ เดี๋ยวพลอยพาชมรอบคันนะคะ ค่ะ ตรงนี้ก็จะได้แม็กสี่ล้อเลยนะคะ มีอุปกรณ์ไว้ขนไปเที่ยวต่างจังหวัดจักรยานเอ่ยกางเต็นท์ได้สบายเลยนะคะ นี่ค่ะ อันนี้นะคะด้านหลังนะคะ TOYOTA INNOVA นะคะ เครื่อง 2000 ตัว V นะคะ อันนี้ก็จะเป็นสีเทารอบคันเลยนะคะ เดี๋ยวพลอยพาชมภายในนะคะว่า มีออปชันอะไรบ้างนะคะ ในส่วนของด้านในนะคะ ก็จะเป็นเบาะสีเบจนะคะ ตัดลายไม้นะคะ เป็นกระจกพับปรับไฟฟ้านะคะ นี่ค่ะ เป็นระบบไฟฟ้าหมดแล้วนะคะสำหรับคันนี้จะเป็นตัวท็อปเป็นตัว V นะคะ พวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะคะ วิทยุ CD MP3 นะคะ แอร์ออโต้นะคะคันนี้ เบาะหนังสีเบจนะคะ สวยมากเลยนะคะ ขับสบายเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะ คันนี้ก็จะมีจอกลางด้วยนะคะ มีแอร์ตอนที่ 2 ตอนที่ 3 ด้วยนะคะ นั่งได้สบายเลย ตัว V นี่เขาจะเป็นเบาะแยกนะคะ ลูกค้าเบาะแยกสามารถเดินเข้าไปด้านในได้เลยนะคะ อันนี้ นี่ค่ะ สวยมากค่ะ เดี๋ยวพลอยพาชมด้านหลังนะคะ ในส่วนของด้านหลังนะคะ นี่ค่ะสำหรับลูกค้า ถ้า ในส่วนของด้านหลังอยากจะวางของ ถ้าไม่มีคนนั่งด้านหลังนะคะ ก็สามารถเก็บพับเบาะได้นะคะ ตรงนี้ นี่ค่ะกว้างมากเลยนะคะ นั่งได้ด้านหลังประมาณ 2-3 คนเลยนะคะ นี่ค่ะ ค่ะสำหรับคันนี้นะคะ ราคาตั้งขายอยู่ที่ 499,000 บาทนะคะ ลูกค้าเครดิตดีนะคะ ฟรีดาวน์ไปเลยนะคะ จะผ่อนอยู่ประมาณ 9,000 บาทนะคะ 6 ปี 72 งวดนะคะ ลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถติดต่อพลอยได้เลยนะคะ เดี๋ยวพลอยจะทิ้งช่องทางการติดต่อไว้ ID Line และเบอร์โทรศัพท์นะคะ ไว้ใต้ลิงก์ YouTube เนาะ สำหรับวันนี้ขอบคุณค่ะ